สวัสดีครับฟุตบอลคู่เด่นแชมเปี้ยนชิพอังกฤษประจำวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับรับการมาเยือนของเบิร์นลี่ครับโดยคู่นี้เตะกันตีสองตามเวลาประเทศไทยเราครับ สถิติสามนัดที่พบกันนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับและเสมอไปหนึ่งนัดครับในล่าสุดกับเบิร์นลี่นะครับเปิดบ้านพ่ายไปหนึ่งประตูต่อสองครับเจ้าบ้านนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับสถิติเกมหลังสุดนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับในล่าสุดนะครับบุกไปเสมอกับโคลตันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเจ้าบ้านครับเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูครับใช้งานทางด้านของลีนิโครครับด้านหลังใช้งานทางด้านของแฮร์รี่ทอฟโฟโรครับวิลเลียมบอยครับทอมลีนครับโอลี่โชตันครับแผงมิดฟิลด์ครับลูวิสโอไบอันครับจอห์นรัสเซลครับดูแอนโฮมครับสามประสานด้านหน้าครับใช้งานทางด้านของสมบัติโทมัสครับโรนัลโดอารอนครับคีแลนฟิลิปนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับเบิร์นลี่ครับแต่เตะเกมหลังสุดทุกรายการครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับนาล่าสุดนะครับบุกไปชนะกับชูรูบิรีมาหนึ่งประตูต่อสามครับวันนี้นะครับเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูครับใช้งานทางด้านของวินนอริสครับด้านหลังใช้งานทางด้านของโคโนโรเบิร์ตครับลุคแม็กนาลีครับชาลีเทเลอร์ครับแมทธิวโรตันครับมิดฟิลด์ตัวรับครับแอดลี่เวสต์วูดครับซามูเอลบาสเตียงครับมิดฟิลด์เกมรุกครับบอมบี้โทมัสครับโยฮันกุมุสสันครับแอนโทนีโกเมสครับหน้าเป้าครับใช้งานทางด้านของลูวิสริชาร์ดสันนั่นเองนะครับ สำหรับการพบกันของสองทีมนี้นะครับเบิร์นลี่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่เยอะจริงๆครับเพราะตั้งแต่ตกชั้นมานะครับพวกเขาเสียนักเตะคนสำคัญไปหลายรายครับบวกกับมีการเสริมแข้งเข้ามาหลายรายเช่นเดียวกันครับทำให้ทีมเยือนคราวนี้นะครับหวังถึงชัยชนะอย่างไม่ต้องสงสัยนะฮะส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับได้เปรียบการลงเล่นในบ้านนะครับแต่การต้อนรับทีมที่เพิ่งตกชั้นมาบอกได้เลยว่างานนี้นะครับหยาบสุดๆนะครับผมก็เลยคาดสกอร์คู่นี้ครับน่าจบที่นะครับเบิร์นลี่ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งประมาณนี้แล้วกันครับ ก็จบแล้วสำหรับคู่เด่นในวันนี้นะครับหากท่านใดนะครับอยากได้ทัศนะบอลหรือวิเคราะห์บอลคู่อื่นที่มากกว่านี้สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานของผมกันด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ